แต่ก่อนที่เราจะไปทราบกันว่าส้มตำนั้นมีแบบไหนประเภทใดบ้างและมีความแตกต่างกันอย่างไรนั้นนันจะพาคุณผู้ชมย้อนไปทำความรู้จักกับเส้นทางของอาหารชนิดนี้ก่อนค่ะ
ส้มตำเป็นอาหารที่นำวิธีปรุงมาจากการทำตำส้ม โดยส้มนั้นแปลว่าเปรี้ยว ตำส้มมีมานานแล้วค่ะ โดยตามข้อมูลนั้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ยุคนั้นจะเป็นการนำเอาผลไม้ผักต่างๆ แต่ว่าจะไม่ได้มีผลไม้อย่างมะละกอนะคะ โดยจะนำมาตำรวมกันแล้วก็มีรสชาติที่เปรี้ยว ตำส้มจึงมีอย่างเช่นตำมะม่วง ตำแตงกวา โดยจะปรุงรสใส่ปลาร้าปลาแดก เป็นส่วนผสมมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วค่ะ แต่คำว่าส้มตำจะสลับกับคำว่าตำส้ม โดยกลุ่มคนแรกๆที่รู้จักกับการกินส้มตำมะละกอ อยู่ภาคกลางลุ่มน้ำเจ้าพระยา เป็นกลุ่มคนจีนปนลาวในกรุงเทพ ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ซึ่งก็ประมาณ 200 กว่าปีมาแล้ว เพราะในสมัยนั้นประเทศไทยเพิ่งได้รับพันธุ์มะละกอจากมาเลเซียมาปลูก จึงทำให้คนไทยมีส้มตำเส้นมะละกอทานกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ และหลังจากนั้นช่วงหลังรัชกาลที่ 5 ก็ได้เริ่มแพร่กระจายจากกรุงเทพสู่ภาคอีสาน และได้รับความนิยมต่อเนื่องมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันค่ะ คนลาวจะเรียกส้มตำว่าตำหมากหุ่งค่ะ
วันนี้นะคะนันเลยจะพาไปลิ้มชิมรสส้มตำในหลากหลายรูปแบบ โดยเริ่มจากส้มตำที่ขายกันอยู่ตามตลาดนัดตลาดสดเนี่ยแหละค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะนันก็มาอยู่ที่ตลาดสดอตกค่ะ ซึ่งตลาดนี้นะคะเรียกได้ว่ารวมร้านอาหารหลากหลายอย่างค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะที่พลาดไม่ได้กับร้านขายส้มตำที่ก็คือจะต้องมีมาอยู่ในตลาดแน่นอนนะคะ ขายคู่กับเครื่องเคียงต่างๆ มีทั้งไก่ย่างไก่ทอดนะคะ คอหมูย่าง มีอยู่จัดเต็มเลยค่ะ เพื่อรอให้ลูกค้ามาซื้อโหกลิ่นแบบหอมมาก โห ขายดีไหมคะ ขายดี อย่างร้านส้มตำเนี่ยหนูเห็นว่าก็จะมีอยู่หลากหลายที่อะค่ะ ในตลาดนี่ก็คือยังไงก็ต้องมีร้านส้มตำเหรอคะป้า
จ้ะจ้ะ
ค่ะทำไมอะคะทำไมทุกที่จะต้องมีร้านส้มตำ
ก็ อาหารส้มตำเนี่ยเป็นยอดฮิตของคนไทยค่ะ
ค่ะ
จ้ะ เป็นอาหารของ ตอนนี้มันเป็นของคนไทยไปทั่ว
อืม
ประเทศทั่วโลกว่างั้นเถอะ <chuckles>
ค่ะก็คือคนไทยทุกภาค
ขนาด <coughs> จ้ะทุกภาค
ก็ต้องกินส้มตำ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ต่างชาติมาก็ต้องมากินส้มตำเรา
อืม
โดยร้านส้มตำตามตลาดต่างๆนี้นะคะ ก็ได้รับความนิยมไม่น้อยค่ะ เพราะว่าสามารถหากินได้ง่าย และราคาก็ยังย่อมเยาอีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้คนก็จะนิยมซื้อใส่ถุงไปทานที่บ้าน แต่สำหรับร้านที่ดูจะเป็นที่นิยมมากที่สุด นั่นก็คือบรรดาร้านส้มตำริมถนนข้างทาง ร้านที่คนเข้าถึงได้ง่าย ที่บรรยากาศเป็นกันเองแบบนี้ค่ะ
โอ้ร้านส้มตำร้านนี้นะคะ คือเป็นร้านที่แบบว่าไม่ใช่เป็นร้านที่ขนาดใหญ่มากนะคะ แต่ว่าคนแน่นร้านเลยค่ะ คนเยอะมาก เนี่ยค่ะ คือแบบว่าลูกค้าเป็นร้อยๆคนเลยนะคะ คือแบบมีมือตำส้มตำนะคะแบบ6-7 คนเรียงกันเป็นแถวเลยค่ะ
ร้านค้าส้มตำในลักษณะนี้นะคะ นับว่าเป็นรูปแบบของร้านที่เราคนไทยคุ้นเคย แล้วก็ครองใจคนคอส้มตำเป็นอย่างมาก เหตุผลนั้นก็เพราะว่าคนนิยมมาทานส้มตำกับเพื่อนฝูงเป็นกลุ่มใหญ่ๆ นั่งล้อมวงโต๊ะเดียวกัน สั่งเมนูส้มตำเครื่องเคียงสารพัดอย่างเพื่อมาทานด้วยกันค่ะ
นี่ปูปลาร้าค่ะ ปูปลาร้านะคะ
อันนี้ปูปลาร้าใช่ไหมคะ
อร่อยมากค่ะ อันนี้ปูธรรมดาค่ะ อันนี้มีเปรี้ยวเผ็ดอย่างเดียวค่ะ
ปู อ๋อเหรอ
หอยดอง อันนี้ปูหอยดองค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เด็กๆเขาทานส้มตำหอยดอง
อ๋อส้มตำหอยดอง
ดูสิเนี่ยสีสันมันเห็นไหมเนี่ยคือวัฒนธรรมคนไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยชอบอะไร คือทำอะไรตามใจคือไทยแท้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มตำเนี่ยส่วนมากจะเห็นว่ามันก็มีแต่แบกระดินอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากทานแซ่บๆนะเราก็ต้องมาทานอย่างนี้ ทานทั้งร้อนทั้งเผ็ดแล้วเราก็จะได้รสชาติได้ทั้งความรู้สึกที่ดี
และเมื่อรสชาติมันเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนๆก็ได้มีเหงื่อไหลใครย้อย น้ำหูน้ำตาไหล เพราะความซีซาดของส้มตำนี่แหละค่ะ ถึงจะได้อรรถรส
คือยีซาร์ดไหมเวลาเรากิน
มันก็ซี้ดซ้าดสิฮะเพราะว่าเราทานเผ็ดเนี่ยฮะ
อ๋อ
ก็แล้วแต่ถ้าคนทานไม่เผ็ดเขาก็ไม่ซี้ดซ้าดแต่เราทานเผ็ดเราก็ซี้ดซ้าดแต่ซี้ดซ้าดมากก็ไม่ดีนะหนูอร่อยปากลำบากอย่างอื่นนะคะ
ค่ะ งั้น อาจารย์
นอกจากร้านแบบบ้านๆริมถนนนะคะ ที่ถูกปากถูกใจ รสชาติแซ่บนัวหากินกันได้ง่ายแล้ว อีกประเภทหนึ่งก็คือร้านที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าค่ะ ที่นอกจากรสชาติจะนัวไม่แพ้กันแล้ว ก็ยังนิยมสร้างบรรยากาศร้าน ด้วยการตกแต่งร้านให้เข้ากับวิถีชีวิตของคนไทย ที่ผูกพันกับการทานส้มตำ
ทำไมถึงเลือกเอาพวกวัตถุดิบพวกนี้มาแต่งร้านนะคะ
ก็ต้องบอกคอนเซปต์ก่อนนะครับว่าเราพยายามจะจำลองเรื่องพวกนี้เหมือนใต้ถุนบ้านคนไทย
ค่ะ
ทางภาคอีสาน
อ๋ออันนี้คือใต้ถุนบ้าน
ใช่ครับก็ใต้ถุนบ้านก็
อ๋อ
ด้วยปกติแล้วเนี่ยถ้าตามต่างจังหวัดก็จะเป็นเรื่องของกระเทียมที่เก็บมาหอมที่เก็บมาเก็บยังไงเราก็พยายามจำลอง
ค่ะ แขวนใต้ถุนบ้านแบบนี้อ๋อนี่ค่ะก็คือถ้าเดินเข้ามานี่ค่ะ
ให้ลูกค้าเห็น ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะเขาก็จะมีการจำลองให้เป็นลักษณะแบบใต้ถุนบ้านนะคะ
ครับ
คุณเบสบอกว่าก็คือจะมีการแขวนเอากระเทียมเอาหอมเนี่ยแขวนไว้แล้วก็จะมีอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมี prop ต่างๆใช่ครับก็เป็น
เป็น prop
ingredient หรือวัตถุดิบที่มาใช้ประกอบอาหารจริงๆนะครับ
อ๋อก็คือจะสามารถ
นั่นคือสิ่งที่เราใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ
ใช่ครับมะเขือเทศแตงกวาอะไรพวกนี้ครับ
มะเขือเทศ ค่ะคือบรรยากาศแบบร้านแบบน่ารักมาก ทำไมถึงมีแนวคิดนำเอาร้านส้มตำเข้ามาอยู่ตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีลักษณะที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
ก็ ครับก็อยากจะยกระดับ
ค่ะ
อาหารไทยอะนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารที่เราทานกันทุกวัน
จะเหมือนหรือว่าแตกต่างกับร้านทั่วๆไปยังไงบ้าง
ต้องบอกก่อนว่าคอนเซปต์ของตำมั่วคืออาหารรสจัดถนัดเรื่องตำ
ค่ะ
ในเรื่องของรสชาติอาหารเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเราแทบจะยกร้านข้างทางเข้ามาอยู่ในห้างไม่เปลี่ยนราคาแต่เปลี่ยนรูปแบบการนั่งทานแค่นั้นเองเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการทาน
ค่ะ ค่ะ
ทานจานข้างนอกยังไงเข้ามาในห้างก็ทานอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ทานปลาร้ารสจัดยังไงทานในห้างก็อย่างนั้นแต่สิ่งที่เราต้องการ ตอบแทนลูกค้าก็คือในเรื่องของความสะดวกสบาย
เมื่อได้เห็นรูปแบบร้านขายส้มตำที่หลากหลายที่เปิดครกควงสากตำส้มตำให้เราทานกันไปแล้ว หลังจากนี้เนี่ยจะออกเดินทางตามเส้นทางของส้มตำโดยจะมุ่งหน้าสู่แดนอีสานนะคะที่สองข้างทางต่างต้อนรับเราด้วยร้านขายส้มตำไก่ย่างที่มีพ่อค้าแม่ค้ายืนโบกมือร้องเรียกลูกค้าให้แวะลงมาทานส้มตำกันค่ะแต่จุดหมายปลายทางของเรานั้นก็คือจังหวัดขอนแก่นค่ะกับร้านส้มตำอีสานธรรมดาธรรมดานะคะแต่มีเมนูส้มตำที่ไม่ธรรมดาร้านนี้นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าเป็นร้านที่มีเมนูส้มตำมากที่สุดร้านหนึ่งในประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ประเสียรใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ที่ร้านนี่เห็นบอกว่า เป็นร้านที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาแน่ๆคือ
ค่ะ
มีเมนูส้มตำ
จ้ะ
มากที่สุด
ใช่ค่ะ 490 ตำค่ะ
มากนี่คือยังไงคะ มีเท่าไหร่นะคะ
มี 490 ตำค่ะ ตอนนี้คิดว่ามากที่สุดในโลกค่ะ
มากที่สุดในโลกถ้าเดินเข้ามาในร้านยื่นเมนูแบบนี้ให้แนนดูนี่เลือกไม่ถูกแน่
ค่ะ
<laughs> ว่าจะเอาเมนูไหนดีตำหัวปีเจก็มี
ตำเจตำอะไรก็มีจ้ะ
ตำส้มโอกะปิตำเจก็มีด้วยโอ้นี่ค่ะแปลกมาก
ค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าส้มตำที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้จะสามารถคิดค้นให้มีมากกว่า 400 เมนู ส้มตำเป็นอาหารที่ไม่ได้มีสูตรและก็รสชาติที่ตายตัวนะคะ มีแต่ฝีมือใครฝีมือมัน และถ้าชอบแบบไหนก็ทำตามใจปากคนทานค่ะ ดังนั้นปัจจุบันเรามักจะเห็นว่ามีส้มตำหลากหลายประเภทให้เราได้เลือกทานกันค่ะ
ก็ถ้าคนอีสานเนี่ยก็จะกินแบบส้มตำลาวตำปูตำมั่วตำป่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนไทยมาก็จะเป็นสั่งแบบตำไทยตำไทยไข่เค็มตำน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ละภาคก็จะกินไม่เหมือนกันเนาะ
แล้วอย่างที่หนูคุ้นเคยอย่างเวลาหนูไปร้านส้มตำทุกๆร้านจะต้องมีก็คือตำอะไรบ้าง
อย่างส่วนมากที่คนเข้ามาสั่งก็จะเป็นตำลาวตำไทยตำมั่วตำซั่วตำป่าจ้ะ
ตำของที่ร้านเนี่ยค่ะพี่จุดเด่นคืออะไรหรือว่าทุกๆร้านจะต้องมีเนี่ยจะต้องเป็นอะไร
เน้น เน้นรสชาติของวัตถุดิบที่ต้องสดใหม่
ค่ะ
แล้วก็ใจหลักสำคัญของร้านส้มตำคือน้ำปลาร้าค่ะ
น้ำปลาร้า
ใช่ค่ะ
ร้านส้มตำจะต้องมีวัตถุดิบที่ดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใจหลักก็คือมะละกอค่ะ
มะละกอ
มะละกอ
ก็คือตำส้มตำต้องใช้มะละกอถูกไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะมะละกอจะต้องมีลักษณะแบบไหนอะคะพี่สำหรับการตำส้มตำค่ะ
ลักษณะมันจะกรอบแล้วก็ขาวเนื้อจะขาวเวลาเราเฉาะเข้าไปมันฝานเป็นเส้นออกมามันจะรู้เลยว่ามันจะกรอบเวลาเราทานก็จะไม่เหมือน
อืม
อย่างอื่นน่ะค่ะ
ค่ะ
มะละกอกรอบมันก็จะทำให้ส้มตำเราอร่อย
อ๋อต้องใช้เป็นมะละกอกรอบๆอันนี้เป็นมะละกอจากที่ไหนคะพี่
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ของดำเนินค่ะ
พันธุ์ของดำเนิน
ดำเนินสะดวก
ค่ะ
จ้ะ
แปลว่าถ้าหนูอยากที่จะไปเห็นก็คือจะต้องไปถึงดำเนินสะดวกถูกไหมย้อนกลับไป็
<chuckles> อันนี้ก ประมาณนั้น <chuckles>
ตามที่พี่ประเสียนแม่ค้าส้มตำได้เล่าให้เราฟังนะคะว่าส้มตำนั้นจะมีองค์ประกอบหลายๆ อย่างที่เป็นวัตถุดิบ ซึ่งก็มีตั้งแต่มะละกอ มะเขือเทศ กระเทียม ถั่วฝักยาว วัตถุดิบปรุงรสอย่างมะนาว น้ำปลา น้ำตาล และก็ตัวแต่งแต้มความเป็นส้มตำให้มีความหลากหลาย นั่นก็เป็นจำพวก กุ้งแห้ง ปูเค็ม ปลาร้า และก็อาจจะมีวัตถุดิบเฉพาะถิ่นอีกมากมายนะคะซึ่งหลังจากนี้แนนก็จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อตามหาที่มาของวัตถุดิบนะคะ ว่าจะมีเส้นทางเป็นอย่างไร ส้มตำหนึ่งจานจะพาเราไปพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง จะสนุกสนานปนไปด้วยความแซ่บสักแค่ไหน ช่วงหน้าออกเดินทางไปกับแนนกันต่อค่ะ
ความที่เนื้อเขานิ่มอ่ะ
ค่ะ
มันก็เวลาเราไปใส่กระเทียมใส่พริกอะไรตำส้มตำอ่ะมันก็รสชาติมันก็จะเข้าไปในเส้นมันง่ายกว่าที่มันแข็ง
อืม อ๋อ